อ้าวฉันได้รับบาดเจ็บสาหัสเหรอเนี่ยเฮ้ย TV Man นายมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะเอาก็ฉันว้ามาไงแกไม่เห็นเลยเหรอโอเคปะไปเดินกัน โอเคเฮ้ยเดี๋ยวฉันมีวิดีโอลับมาฝากแกนะแกลองซูมเข้าไปในหน้าจอของฉันสิโอเคก็ได้ ปวดอีปวดขี้ปวดขี้เอาดีนะเรายังไม่ขี้ใส่พื้นโอเคปะเข้าห้องน้ำไปกัน ไป ดูก่อนนะปูดโอเคกดชักโครกอ่ะ TV Man ในลองว่าโอเคปูดกดชักโครกอ่ะเสร็จแล้ว เปิดประตูก่อน ปิดประตู โอเค เฮ้ยทำไมฉันรู้สึกแปลกๆวะทำไมตัวฉันมันเดินไปตรงนู้นเองวะโอเคไป TV Man นายรออยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันไปหานมมากินให้โอเค โอเค เอ๊ะรู้สึกแปลกๆเหมือนมันมีอะไรดูดช่วยด้วยอย่าไม่ เอ๊ะ อยู่ได้ นายรู้สึกยังไงบ้างลองคอมเมนต์ดูสิไปเราไปเดินกันต่อกันปะปะกะ ตึ๊ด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 เอ๊ะได้ยินเสียงอะไรอ่ะ ก็จะไม่เห็นมีอะไรเลยนะเออวะปกติดีปะไปเดินกัน ตุ๊ดูตุ๊ดูตุ๊ดู เอ๊ะอะไรอะ วัดเฮ้ยซีกมาเฮ้ยรีบวิ่งหนีเร็วเร็วเร็วซีกมาเร็ววิ่งหนี เฮ้ยกระโดดเฮ้ยซีกมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยผิดเกมแล้วมั้งตีลังกา
ไม่รู้เหมือนกันเพื่อน
ตีตีตีโอเค ไปไปไปวิ่งหนีเหรอโอเครีบเดินมา วิ่งวิ่งวิ่งเร็วมันจะตามแล้วเนี่ยโอ้ย รอดรอดรอด เกือบไม่รอดแล้วไม่น่ะโอเคไปเราไปเดินไปต่อกันเฮ้ยประตูลับเราจะเข้าไปสามารถเข้าไปในนั้นได้แล้วเย้ไปเข้าไปกันไป วู้ กำลัง teleport